รวมพลังซับน้ำตาสู่ชาวใต้ 2567 ศิลปินดาราพร้อมใจจับมือคอนเสิร์ตการกุศล นำทีมหลวงไก่ บิว กัลยาณี ดวงจันทร์ สุวรรณี เจี๊ยบ เบญจพร บ่าววี มิกกี้ เรียกได้ว่าเป็นคืนส่งท้ายปีที่มีความสุขมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับงานรวมพลังซับน้ำตาสู่ชาวใต้ ได้รับเกียรติ ดร.กิตติ เป้าเปี่ยมทรัพย์ นายกไก่ ได้ร่วมเป็นประธานในพิธี พร้อมคุณขจรเกียรติ รักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราประธานกิตติมศักดิ์ซึ่งงานในครั้งนี้จัดขึ้นโดย คุณนันทวัน ซันฮีม ได้รวมพลังซับน้ำตาสู่ชาวใต้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วม พร้อมลงพื้นที่ไปช่วยเหลือพี่น้อง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมชมมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชาวใต้ในครั้งนี้ค่ะ
ขอเรียนท่านสื่อมวลชนทุกภาคแขนงด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงครับ ก็ขอฝากสื่อมวลชนด้วยครับแลนด์มาร์คแห่งใหม่ นะครับ ของคุณนันทวัน จันฮีม ซึ่งท่านนี้ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ชาวฉะเชิงเทราและวันนี้ได้จัดงานครั้งยิ่งใหญ่ซับน้ำตาชาวใต้เพื่อให้ ได้บุญกุศลในครั้งนี้ด้วย ผมบอกตรงนะครับนันทวันปาร์ค 888 นี้ อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราอยู่ที่หมู่ 5 ตำบลดอนจิมพีอำเภอบางเปรี้ยว ขอฝากท่านสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์ แลนด์มาร์คแห่งใหม่แห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยว เนื้อที่หลายสิบไร่ครับ รวมๆ40 ไร่ มีทั้งที่พักมีทั้งบ่อตกปลา มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ลานไม้แห่งใหม่แห่งนี้นะครับฝากสื่อมวลชนด้วย คุณนันทวันนี้บอกตรงๆนะครับว่าเกิดมาทำธุรกิจจะประสบความสำเร็จและได้ดูช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวฉะเชิงเทราและยังซับน้ำตาชาวใต้ด้วยขอให้บุญกุศลครั้งนี้ นะครับซึ่งคุณนันทวันได้ทำครั้งนี้ก็ให้พระเจ้าจงคุ้มครองคุณนันทวันและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญปีใหม่ที่จะถึงเหลืออีก3 ชั่วโมงกว่าๆนี้ก็ขอท่านโชคดีในปี 68 และต่อปีพระเจ้าคุ้มครองอายุยืนยาวเป็นร้อยปีให้โชคดีตลอดกาลครับ
วันนี้รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติมากเลยนะคะ ที่พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดฉะเชิงเทราและใกล้เคียง แล้วก็พื้นที่ในประเทศไทยนะคะ ได้ร่วมบุญกุศลครั้งยิ่งใหญ่นี้ซับน้ำตา ชาวใต้นะคะ ซึ่งเราเลยเห็นว่าเป็นโครงการที่ดีและมีกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้นะคะ ก็คือเราเห็นเขาเดือดร้อนนะคะ เพื่อนมนุษย์ไม่ว่าจะศาสนาใดนะคะ เราก็ ช่วยกันนะคะ เราช่วยมนุษย์นะคะ พระเจ้าก็จะช่วยเหลือเราทุกคน แล้วก็ให้กิจการของเรารุ่งเรือง แล้วก็สุขภาพเราก็จะแข็งแรงนะคะ แล้วในวันนี้ นะคะ ก็ได้ความเมตตาจากท่านดร.กิตติ เป้าเปี่ยมทรัพย์นะคะ มาเปิดงานให้พวกเรานะคะ แล้วก็อวยพรให้งานในวันนี้นะคะ ที่นันทวันปาร์คนะคะ เราร่วมกันสร้างเป็นแลนด์มาร์คนะคะ เพื่อให้พี่น้องชาวไทยได้มาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาตินะคะ มีทุกอย่างที่กินที่เที่ยวที่พักครบจบที่เดียวในที่นี่นะคะ และเป็นสถานที่ที่เรา เป็น ร่วมกิจกรรมนะคะ สร้างสรรค์ให้สังคมไทยนะคะ ใครอยากจัดงานสัมมนากิจกรรมต่างๆนะคะ ก็เรียนเชิญเข้ามาที่นี่นะคะ ก็ขอฝากนันทวันปาร์ค 888 ไว้ในอ้อมใจนะคะ ถ้าใครมาก็จะหลงรักนันทวันปาร์คค่ะ
ได้รับโทรศัพท์จากน้องก็คือมาดามนันเนี่ยค่ะบอกว่าจะจัดคอนเสิร์ตการกุศลเพื่อนำรายได้ไปช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ แล้วก็อยากให้พี่มาช่วย แล้วพี่ก็บอกว่าถ้าในเมื่อบอสนันทวันทำเพื่อชาวใต้ เรามีศิลปินที่เป็นลูกหลานของพี่น้องชาวใต้ทั้งหลายท่าน หญิงจะเช็คดูว่ามีใครที่มีคิวอยู่ในกรุงเทพบ้าง จริงๆแล้วเรามีศิลปินอีกหลายท่านที่อยากมาร่วมด้วยไม่ว่าจะเป็นบาวีหรือนุ้ยสุวีนานะคะน้องๆหลายๆคน แต่ว่าหญิงก็เช็คไปเรื่อยๆ จนมาได้น้องก็คือน้องบิวหลวงไก่แล้วก็เจี๊ยบเบญจพรค่ะ คือเราอ่ะศิลปินใต้ทุกคนปกติเรารักกันอยู่แล้ว มีงานอะไรเราก็ส่งถึงกันตลอดและยิ่ง ทำเพื่อพี่น้องชาวใต้ จริง ๆ แล้วอ่ะผลกระทบจากน้ำท่วมเนี่ยพี่น้องภาคอื่นก็โดนนะคะ แล้วก็พวกเราก็ได้ ช่วยเหลือเรื่องเกี่ยวกับส่งน้ำดื่มไปให้บ้างข้าวกล่องบ้างตามกำลังที่เรามีนะคะ เพราะว่าเหมือนที่ทราบทุกคนก็ตกงานกันช่วงโควิดกันคือพออยู่ได้กันอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งเริ่มได้ทำงาน แล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ เราคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะมีส่วนร่วมกับ วัดนันทวันได้จัดงานครั้งนี้ แล้วก็เราได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้มาร้องเพลง แล้วก็ได้นำรายได้ไปให้ชาวใต้ค่ะ
จริงๆภัยพิบัติมันผ่านไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีพี่น้องส่วนหนึ่งที่ยังโดนผลกระทบตรงนี้นะคะ มากๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องอุปโภคบริโภค หรือหลายคนบ้านเรือนที่ยังพังอยู่ เพราะฉะนั้น เราทำเท่าที่เราทำได้นะคะ ช่วยเหลือกันค่ะ
พี่เจี๊ยบล่ะคะ
ก็สำคัญทุกขั้นตอนนะคะไม่ว่าจะเป็น ตอนที่ฟื้นฟูแล้วก็เยียวยาหรือว่าอะไรก็ตามใดๆก็คือขอบคุณมากสำหรับมาดามนันทวันค่ะ แล้วก็สื่อมวลชนทุกๆฐานที่ให้เกียรติ แล้วก็ดูแลพี่น้องชาวใต้ไม่เคยทิ้ง ไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงคนไทยก็รักกันเสมอ จากใจศิลปินใต้เป็นตัวแทนวันนี้ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด และก็ต่อสู้กันต่อไปนะคะ ทุกคนแรงใจสำคัญที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ในฐานะที่หนูเป็นคนฉะเชิงเทรานะคะ ก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้เป็นส่วนเล็กๆ ในสถานที่ที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้นะคะ ก็ ขออวยพรให้นันทวันปาร์คนะคะ เป็นจุดรวมใจของทุกๆท่านค่ะ
ค่ะก็ในฐานะคน
ได้
ผู้ประสบภัยผู้ประสบภัย
ใต้แล้วก็ฐานะผู้ประสบภัยนะคะ มาจากปัตตานีก็ขอขอบคุณทุกคนแล้วก็มาดามนันนะคะ ที่ไม่ลืมคนใต้ แม้ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่รู้สึกต้องการกำลังใจ พวกเราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณแทนคนใต้ด้วยนะคะ
ค่ะก็ขอฝากขอบคุณสื่อมวลชนนะคะ ทุกภาคทุกแขนงเลยนะคะ ขอขอบคุณท่านดร.กิตติเป้าเปี่ยมทรัพย์นะคะ คุณพ่อคนที่สองของมาดามนันนะคะ แล้วก็ขอบคุณศิลปินทุกท่านนะคะ ที่เสียสละมาแล้วก็มาให้กำลังใจ พี่น้องชาวจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็จิตอาสานะคะ ขอบคุณ ทุกคนนะคะที่อยู่ข้างกายที่ทำให้มาดามนันมีวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ข
ขอบคุณค่ะ
ออนุญาตนิดนึงครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะฝากนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวมิกกี้แกมมี่จะเดินทางมานะครับรอ
อ๋อมิกกี้
เดี๋ยวรอประมาณสักไม่ถึงชั่วโมงก็เดินทางมาครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ